สวัสดีครับเพื่อนๆชาวปืนลมแล้วก็ FC ช่องขุนชิตทุกท่านนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็อยู่ในช่วงขุนชิตวิทยานะครับสำหรับคืนนี้ขุนชิต ขออนุญาตนะครับนำเสนอแนวคิดนะครับ ปืน PCP นะครับปืนอัดลม PCP ที่ขุนชิตอยากจะทำนะครับถ้ามีโอกาสก็จะทำปืนแนวบูพับมั่งนะฮะเพราะว่าทำทรงอื่นมาเยอะแล้วนะฮะ ก็ถ้าเป็นบูพับของขุนชิตเนี่ยหน้าตาก็ ในไอเดียของผมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ความพิเศษของตัวนี้คือยังไงนะครับก็คือสามารถยิง semi-auto ได้นะครับ แล้วก็ยิงเป็นซิงเกิลนะครับ ทีละนัดได้นะครับแล้วก็ โดยความพิเศษของมันก็คือมีโม่นะครับโม่ของมันจะเป็นโม่ที่ยึดตายนะฮะยึด ไม่สามารถถอดออกมาได้นะฮะถ้าถอดก็คือ ต้อง ถอดประกอบปืนนะฮะถึงจะถอดโม่ออกมาได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆในไอเดียของผมนะฮะอันนี้ก็มาดูรูปทรงนะครับ โดยรวมก่อนนะฮะ ความยาวปืนที่ดูไว้ก็อยู่ที่ประมาณ65เซนนะครับ แล้วก็ ตัว frame ปืนตัว body เนี่ยอาจจะทำด้วย MC ไนลอนหรือไม่ก็เป็นไม้นะฮะ แต่ว่า นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับให้ดูการออกแบบเฉยๆนะฮะ นะครับ คอนเซปต์ของตัวนี้ก็คือปืนตัวนี้สามารถที่จะยิงแบบ bullpup แล้วก็จะยิงแบบปืนสั้นได้ในบางกรณีนะฮะใน บางครั้งที่อยากยิง แบบ บางที ในจุดที่ มันจำเป็นต้องยิงแบบปืนสั้นนะฮะก็จะมีจะเห็นนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับดูคร่าวๆก่อนก็จะคือมีไกสำหรับ main หลักนะฮะสำหรับ เป็น bullpup นะฮะนะครับเป็น grip มือ bullpup นะฮะแล้วก็มีไกรองนะครับไกตัวที่2นะครับไว้สำหรับไกเล็กๆนะฮะอันนี้ไว้ฉุกเฉินหรือว่านานๆใช้ทีนะฮะ นะครับ ก็คือสามารถที่จะกำแล้วก็มี ช่องฉลุเพื่อจะเป็นโก่งไกเพื่อจะให้ไปเหนี่ยวไกเล็กๆตรงนี้ได้นะฮะ ก็คือระบบยิง นะครับ อันนี้ก็ เหมือนบูพับทั่วๆไปนะฮะก็คือเป็นลักษณะไกโยงนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็มี safe ด้วยนะฮะนะครับไกโยงมาที่ไกเล็กตัวนี้นะฮะคือไกหลักมันอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ ระบบก็คล้ายๆกับปืนลูกโม่นะฮะตัวนี้ยิงสามารถจะเห็นว่ามี ตัวนี้เห็นไหมครับมี sear หรือว่า disconnector เนี่ยฮะตรงนี้แหลมๆที่พุ่งลงมาเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็คือไว้ยิง double นะฮะ นะครับ ในช่วงเวลาที่บางครั้งเรา อยากจะยิงซิงเกิลเราก็สามารถที่จะมันมีช่องนะครับช่องฉลุที่เปิดเห็นนกนะฮะ นะครับนกถ่วงน้ำหนักไว้ด้านบนนะฮะด้านล่างจะลดน้ำหนักนะฮะเห็นไหมครับเจาะช่องนะฮะ คือให้เหมือนหลักการของค้อนนะฮะในการออกแบบนะฮะคือต้องการให้โมเมนตัมอยู่ช่วงที่ ห่างออกไปที่สุดนะฮะเพื่อจะให้ระยะการตีนิดเดียวแต่ว่ามีแรงกระแทกเยอะนะฮะ อันนี้ แล้วก็ตัวนี้คร่าวๆก็คือลำกล้องของปืน น่าจะเป็น14นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ออกแบบไว้เป็นกระสุน6มิลนะฮะพิเศษกว่าที่เคยเห็นบูพับมาคือเป็นกระสุน6มิลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะโหลดกระสุนได้ทีประมาณ 40-50 นัดนะฮะเพราะฉะนั้นโหลดกระสุนทีหนึ่งก็ยิงได้เลยฮะทั้งวันเลยนะฮะนะครับ ไม่ต้องไปใส่โม่ที่ทีละ10หรือ12อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับคร่าวๆก็คือลำกล้อง14นิ้วนะฮะแล้วก็มีครอบลำพร้อมเก็บเสียงในตัวนะฮะแล้วก็เป็น เก็บเสียงรุ่นใหม่นะฮะพัฒนามาก็คือ มีรูระบายลมตรงช่วงปลายเล็กๆนี้ด้วยนะฮะนะครับ แล้วก็ ใช้ ถังลมก็คือเป็นหลอดสลิมนะครับเป็นหลอดสลิมนะครับแล้วก็ใช้วาล์วเยื้องปรับนอกนะครับ ก็สามารถที่จะเห็นเกจนะครับเพื่อจะเช็ค ระดับแรงดันลมได้นะครับแล้วก็มี สล็อตช่องนะครับตามสไตล์ขุนชิตก็จะเป็นแนวนี้นะฮะอันนี้ นี่นะครับไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นโม่แบบรีวอลเวอร์นะฮะก็คือคล้ายๆแบบลูกโม่นะฮะ นะครับ ก็คือมันเป็นจานดิสนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวเตะ นี่เวลาเราเหนี่ยวไกอันนี้คือไกนะฮะ เวลาเราเหนี่ยวไกก็จะมีตัวเตะเพื่อจะหมุนโม่ไปทีละ ลูกทีละนัดทีละนัดนะครับเนี่ย เมื่อเราเหนี่ยวไกหนึ่งครั้งก็จะเขี่ยโม่หมุนแล้วก็พร้อมกับค้อนก็จะหงายมาพร้อมที่จะตีนะฮะ นะครับแต่ละช็อต นะครับ ก็เป็นไกโยงมาที่กิบมือหลักนะฮะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มี checker มือซ้ายนะครับตัวประคองปืนนะฮะ checker หน้านะฮะแล้วก็ checker ที่กิบปืนด้วยนะฮะตรงนี้มีที่พักนิ้วด้วยนะฮะก็คือมี checker ตรงนี้เวลาเรากำกิบมือเนี่ย บางครั้งช่วงแรกที่เรายังไม่ยิงเราก็จะพักนิ้วไว้ที่ตรงนี้นะฮะนะครับแล้วก็มี safe ตรงนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะโผล่ให้เห็น ถังสลิมเป็นบางส่วนนะครับก็จะมี MC ไนลอนหรือว่าเป็นไม้เนี่ยนะ ห่อไว้นะครับแล้วก็เปิดช่องให้ดูสวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็มีราง Picatinny นะฮะหรือว่า รางติด scope นะฮะติดกล้อง อยู่ช่วงนี้นะฮะ นะครับ ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ตัวโม่นะครับ ตรงนี้เปิดช่องคือการออกแบบของผมเนี่ยก็คือ มีทั้งศาสตร์และศิลป์ด้วยก็คือระบบกลไกแล้วก็ศิลปะในการออกแบบจะเห็นว่าเส้นโค้งแต่ละเส้นเนี่ยมันจะมีจุดที่สัมพันธ์กันมีจุดจบจุดนะครับต่อเนื่องนะครับ นี่รูปทรงมันก็จะเป็นอย่างนี้จะดูแปลกตาไปนะฮะสำหรับคนที่ใช้บูพับอยู่นะฮะ อันนี้แบบนี้ไม่หวงนะฮะใครจะเอาไปทำก่อนก็ได้นะฮะ นะครับ แต่ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับระบบนกสับนะฮะเพราะผมจะชำนาญเรื่องระบบนกสับนะฮะเพราะทำมาหลายตัวแล้วนะฮะ ก็มาดูหัวใจมันนะครับ ไฮไลท์มันก็คือเนี่ยฮะตัวโม่นะครับ เนี่ยครับ อาจจะใส่ได้ 40-50 นัด นี่บางคนคิดว่าเป็นไปได้เหรอนะครับอันนี้คือลูก BB นะครับลูกเหล็ก 6 มิลนะฮะ นะครับหรือว่าจะใส่เป็นเบอร์ 2 ก็ได้นะฮะอยู่ที่การออกแบบของเรานะฮะ นะครับ เนี่ยครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นวาล์วเยื้องปรับนอกนะครับก็จะมีเห็นไหมฮะหัววาล์ว 20 มิลแทงเข้ามาในโครงเสื้อเนี่ยนะฮะแล้วก็มีรูลมขึ้นไปนะฮะออกตรงนี้แล้วก็ระบบปิด ทางออกลมเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยมาที่ลำกล้องเนี่ยก็จะมีโอลิงนะครับคล้ายๆกับปืนระบบหักลำนะฮะที่ผมเคยทำมานะฮะเป็นพวกกาโม่หรือว่า ปืนหักลำ นะครับทั่วไปนะครับก็จะมีตัวซีลนะครับตรงช่อง port ที่จะดันกระสุนออกไป นะครับ ก็จะเห็นว่าค้อนก็จะมาตีแกน นะครับแกนวาล์ว 20 มิลปกตินะฮะคือยัดเข้าไป ในช่องนะครับที่เป็น 20 มิลแล้วก็ล็อกด้วยสกรูนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาค้อนตีค้อนกระแทกเนี่ยฮะหนึ่งครั้งลมก็จะออกมาที่ไปดันกระสุนออกไปนะครับ แล้วก็เป็นระบบไก single แล้วก็ double ในตัวนะฮะจะเห็นว่าเนี่ยเวลาเราจะซิงเกิลก็คือเรา มีช่องที่จะ โน้ม นกลงมานะฮะก็จะมาที่ตรงนี้นะฮะ หยักตรงนี้ก็คือ ช่วงที่ไกซิงเกิลทำงานนะส่วนจะเห็นว่ามี disconnector หรือว่าตัว sear เนี่ยพุ่งลงมาเป็นแหลมๆนะฮะแล้วมีสปริงเล็กๆนะครับตัวนี้ไว้สำหรับไก double นะครับการทำงานก็ลองไปศึกษาดูนะครับระบบนกสับพวกปืนรีวอลเวอร์นะฮะพวก ลูกโม่ทั้งหลายเนี่ยฮะก็จะเป็นระบบแบบนี้นะฮะนะครับ นี้มาดู ของผมเนี่ยทำไมจาน disc เนี่ยประมาณโตประมาณ3นิ้วนะฮะ3นิ้วทำไมมันจุลูกได้เยอะก็คืออย่างนี้ คือในหนึ่งแถวเนี่ยนะฮะในหนึ่งวงเนี่ยทางออกมีแต่ละมีรูเดียวรูเดียวทั้งหมดเนี่ยนะฮะแต่ว่าด้านในเนี่ยมันสามารถที่จะบรรจุลูกได้สองนัดนะฮะในหนึ่งรูนะครับในหนึ่งรูทางเข้าเนี่ยสามารถใส่ลูกเหล็กได้2ลูกโดยมีสปริงนะครับเจาะไม่ทะลุนะฮะเพื่อไม่ให้ลมออกนะฮะ แล้วก็เจาะจากด้านบนเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะที่เห็นรูรอบๆเนี่ยฮะก็คือเจาะแล้วใส่เซตสกรูหรือว่าสกรูตัวหนอนปิดลมรูปิดลมที่จะรั่วออกนะฮะตรงนี้ นะครับทากาวเรียบร้อยนะครับล็อกเกลียวนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เวลาโหลดลูกอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าโหลดแล้วเนี่ยมันสามารถยิงได้ 40-50 นัดนะครับ ว่าในหนึ่งร่องเนี่ยหนึ่งรูเนี่ยก็สามารถใส่ได้2นัดนะครับเพราะนั้นมันก็เป็น double เข้าไปเลยนะฮะสมมุติว่าเรามีสัก25รูก็จะเท่ากับ50นัดนะครับก็คือยิงแถวแรกออกไปนะฮะ ลูกที่2ก็ขึ้นมารอ ไอตัวดันตัวนี้ก็จะดันให้โม่หมุนนะครับก็จะยิง ก็คือครั้งแรกจะยิงแถวนอกก่อนนะฮะวนหนึ่งรอบแล้วไอแถวในก็จะเด้งขึ้นมาทุกรูเลยนะฮะ รอบที่2ก็จะยิง นะครับ ลูกเหล็กลูกที่อยู่แถวในที่มันเด้งขึ้นมาด้วยแรงสปริงเนี่ยก็จะถูกยิงรอบ2อีกครั้งหนึ่งนะครับ25ลูกหลังเนี่ยก็จะเป็นลูกในที่อยู่ตรงนี้นะฮะนะครับ25ลูกแรกก็จะยิงขอบนอกนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้โดยใส่นี่นะครับ ก็จะเป็นแบริ่งนะครับเป็นลูกปืนด้วยนะฮะเพื่อจะให้โม่ตัวนี้หมุนได้ง่ายนะฮะแล้วก็จะมีตัว stop ตัวไกด์นะครับอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นในการเวลาเราเหนี่ยวไกหนึ่งครั้งเนี่ยตัวเขี่ยไปเขี่ยโม่หมุนเนี่ย ถามว่ามันจะลงล็อกได้ด้วยอะไรก็คือตัวไกด์เนี่ยฮะอยู่ด้านล่างนะครับอาจจะเป็นเม็ดลูกปืนนะฮะเพื่อจะมาล็อกกับ เนี่ยนะครับ รูที่เราเจาะไว้ตอนใส่เซตสกรูหรือว่าสกรูตัวหนอนเนี่ยฮะ เนี่ยนะฮะ ไม่รู้มองชัดกันนะเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะตรงในแต่ละนัดก็จะตรงนะเพราะฉะนั้นในการทำตัวนี้ต้องใช้เครื่องมือที่ค่อนข้างเสถียรนิดนึงนะฮะในการเจาะรูหรือว่าถ้ามี CNC เนี่ยจะเหมาะเลยนะฮะในการทำโม่เนี่ยหัวใจมันอยู่ที่โม่เนี่ยนะฮะส่วนอย่างอื่นเนี่ย <coughs> ผมสามารถทำเองหรือว่าใครมีเครื่องมือธรรมดาก็สามารถทำได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไกนะฮะหรือว่านกสับนะครับ หรือว่าเมนสปริงของนกสับตัวนี้ที่นอนอยู่ตรงนี้นะฮะ ครับ เฟรมด้านในก็อาจจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะนะครับ ก็อลูมิเนียมแท่งก็ได้นะฮะที่มีขายนะฮะที่เขาเจาะรู 20 มิลไว้แล้วนะฮะ นะครับแล้วก็อาจจะมาผ่าเพื่อให้โม่เข้าไปได้นะฮะ นะครับ หลักการมันเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่วิธีแนวคิดของผมนะครับ ก็คือวันนั้นเราจะยิง 50 นัดเนี่ยเราจะยิงแบบ double เลยก็คือเหนี่ยวไกนะครับเหนี่ยวไกเป็น semi-auto นะครับ ไม่ใช่ full auto นะครับ ก็คือยิงทีละนัดตามนิ้วเรากระดิกนะฮะเราก็กระดิกได้ไวเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยนะครับ 50 นัดนะครับ และอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดของขุนชิตนะครับ ก็ ไม่แน่นะครับ ถ้ามีโอกาสอาจจะได้ทำตัวนี้นะฮะ นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยทำ bullpup ที่เป็น สั้นๆอย่างนี้ก็คือประมาณ 65 เซนนะครับ ความยาวรวมลำกล้องก็ 6 มิลนะครับ อยู่ที่ 14 นิ้วนะครับ ใช้หลอด slim นะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ใน frame ที่ทำด้วย body มันอาจจะทำด้วย MC ไนลอนนะฮะ สีฟ้าๆนะฮะ หรือไม่ก็เป็นไม้นะฮะ อันนี้มันต้องใช้เครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะ มาตรฐานหน่อยนะฮะ ที่จะทำงานตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูรูปทรงคร่าวๆนะฮะ ลองตั้งดูนะฮะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ยมุมมองของปืนเนี่ยเราต้องทั้งตั้งทั้งนอนด้วยนะฮะนะครับ มันก็จะเห็นความแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับ ทรงมันเนี่ยใครจะเอาไปดัดแปลงทำบูพับที่เพื่อนๆคิดไว้ก็ได้นะฮะ แต่ผมดีไซน์มาสำหรับเป็นลักษณะของโม่ตัวนี้นะครับ โม่3 นิ้วนะฮะนะครับ มันจะบรรจุลูกทีเดียวเลยนะฮะ ประมาณ 50 นัดนะครับ ช้าตรงบรรจุหน่อยแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะโหลดลูก เราไม่สามารถถอดโม่ออกมานะฮะ การถอดโม่ก็คือต้องยกเฟรมข้างในเนี่ยเสื้อในออกมาแล้วถึงจะถอดได้นะฮะ มีน็อตยึดช่วงบนกับช่วงล่างนะฮะตรงนี้ นะครับ นี้ข้างบน2ล่าง2ครับ ก็สามารถแยกเป็นครึ่งซ้ายครึ่งขวาได้นะครับ ภายในมัน นะครับ เอาไว้เราค่อยดูรายละเอียดอีกทีนะฮะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักไลน์มาได้นะฮะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ช่วงขุนชิตวิทยานะฮะขอจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ